SanMinifarm สวัสดีครับนะ ก็มืออีกมือนึงครับนะที่มาเลี้ยงนะครับนะ แต่มือนี้มาทางปล่อยไล่ทุ่งนะครับนะทุ่งทางปล่อยไล่ทุ่งนะ ทางอ่า ไปทางมันพ้นดวนนะครับดวนสีพลดวนนะ ออกมาทางดงนะครับนะเพราะว่า เอ่อที่เลี้ยงอยู่โซนหลังบ้านโซนหน้านี่รู้สึกว่า หญ้าบ่หลายครับแล้วก็บ่ค่อยมีหญ้าแห้งหมดแล้วเลี้ยงสองสามมื้อก็แปลนแล้วครับเนาะเกลี้ยงครับ แล้วก็ไปเบิ่งตรงปลาท่ามูลก็บ่มีหยังครับเนาะ แห้งแล้งซะเหลือเกินครับนะก็เลยต้องมาทางนี้ถึงจะ เอ่อหญ้าบ่หลาย แต่ก็งัวควายลงมาหลายนะครับเนาะแทบจะเต็มทงเลย ปีนี้ควายหลายครับ แล้วก็มีน้ำควายขึ้นที่สูงครับนะเพิ่นบ่มีปัญหาเรื่องการ กินน้ำการลงน้ำเพิ่นขึ้นได้สูง ขึ้นได้สูงก็เฮ็ดให้ ขึ้นมาได้สูงก็เกลี้ยงแล้วครับ หญ้า หญ้าเกลี้ยงเลย หญ้าลูกเขาอิหยังก็บ่เหลือครับนะควายขึ้นมามันสิอุดมสมบูรณ์ปานใดก็ช่าง ควายกินหลายครับเนาะเอ้ย หญ้าดับเลยครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็เลยลัดอยู่ตรงโซนหน้าพ่อทรายนะครับสายติกเคยไปเลี้ยงนำกันแหละปลาทำมูล นี่ครับ ลัดไว้บ่นี่ นี่ครับ นี่ครับ บ่ได้พ้อหมู่ครับนะ พ่อทราย ให้เลี้ยงนำกันแต่ว่าท่านได้พ้อกันเป็นเรื่องเป็นราวครับเนาะ พ้อกันยามใดต้องทักทายกันครับเนาะ ควาย <coughs> นี่ก็ฝูงควายต่างหาก ควายผู้ใดควายแม่ปิงหรือเปล่าครับน่าจะเป็นควายแม่ปิง โซนนี้ เขายาวๆขึ้นมาสูงครับปีนี้ เนี่ย แม่นไม่โค้งน่าจะแม่นครับนะ เขาคักเลยครับเนี่ย ควายหลายเจ้าครับนะ นี่จะเป็นแม่ปิงครับเขาใหญ่ๆนี่ครับตัวใหญ่ๆนี่ ขึ้นไปแบบสุดเลยครับนะ ผลทางผลโซนบัญจานครับนะ อันนี้ก็จะเป็น เอาอะไรพอพันว่านี่มานำหมู น่าจะแมนครับนะลงหมูมา หอยข้ออะไร อ๋อนั่นของแม่น้อมครับนั่น ของแม่น้อมก็มานำครับนั่น หอยกระดิ่งครับ ลูกชายแม่น้อมพอพันครับอยู่นี่ครับนะ พวกไล่ทุ่งครับแม่ลงไปแล้ว นะแม่นิลีครับพอพันแม่น้อม กันนะ พอพันน่าจะสองตัวหรือเปล่าครับนะแดงสามตัวนี่ มาปล่อยมาซื้อนี่เพิ่นจะนอนอยู่นี่ครับนะบ่ได้ลงไป ส่วนหมู่นี้ก็ พ่อทรายว่าอยู่นี่บ่ไปไส เห็นไหม ผักบุ้งมาฮะอยู่ดีผักบุ้งครับ มีผักบุ้ง บำรุงสายตาครับนะ นี่ครับนี่นี่ของบ่พันครับเนาะ จำได้นะเป็นของบ่พันครับหน้ายาวๆนี่ สายพันธุ์ แล้วก็ อันนี้ แม่น้อมครับอยู่นี่ ตัวนี้บ่มั่นใจครับนะของพ่อผันหรือของแม่น้อมครับนะ หรือของเอ่อแม่ดอน นี่ห้องห้องลงไปแล้วห้องอยู่นี่ครับนะ แบะได้ก็แบะอยู่แล้วครับ สามตัวนี่ แม่ไปใส่ระบุ ขึ้นโน่นไปแล้วครับเนาะ ควายทำให้เขียวครับลงไปใส่ ลงซาลงสางข้างพุ่น นี่ครับเนาะ ก็จะรัดไว้อยู่นี่ก่อนครับมื้อนี้ให้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นจะอยู่บ่ ปล่อยบ่ได้ครับเนาะ SanMinifarm มันป่วยหลายตัวครับบ่อยากให้ย่างไกลงัวน้อยครับนะต้องได้กินนมครับนะ ปัญหาคือเพิ่นต้องได้กินนมครับ ถ้าได้กินนมมันก็บ่มีปัญหาครับเนาะ กินนมประจำครับบ่หิวนมบ่ขาดนมครับเป็นไปได้ ถ้าบ่ขาดนมก็จะให้กินดี ไปไปไปหาหมู่พุ่น ไป ขึ้นไปหมู่เขาขึ้นไปแล้วพุ่น มันทันกัน ไป ไปขึ้นมาเก็บหมดครับเนาะ อยู่ให้บ่ครับของSanMinifarmเนาะ หลังจากเลี้ยงมาสอง สองสามมื้อครับนะ นั่นแหละเล่งกันละพุ่น เล่งกันแล้ว เอาเล่นกันเบิ่งครับทำความรู้จักกันเบิ่ง เป็นจั่งใด เอา ว่ากันไหม ว่ากันไหมลอง ทักทายกันเบิ่ง ส่วนมากก็ไกลไปไกลมาครับบ่ได้กินนำกันเอาเพิ่นหายแล้วออกมาครับนะ อยู่บ่ <laughs> ย่านบ่มึง พ่อทรายก็นั่งท่าพุ่นครับ บ่ได้รัดครับ SanMinifarm ต้องรัดก่อนจักหน่อย ให้เพิ่นใจนิ่งๆก่อนครับนะลองปล่อยนะครับสิได้เลียน้ำก้นบ่ เอาสิอยู่อยู่มั้งครับเบิ่งทรงแล้ว น่าจะ มาด้านนี้เบิ่งครับเนาะ ลองบ่ดักหน้าครับจะอยู่บ่ ที่จะมีหมู่แล้วสิไปอยู่บ่ครับ ให้ไปทักทายเนาะ เอาเล่นกันเบิ่ง ปานอาหารครับ อยู่บ่ โอ้ เรียกคือซื้อครับบ่หารดอก อันนี้ก็มีน้ำครับ
พวกนี้มีแต่สิไหลขึ้นโจดเบิดเด้
แม่นงัวเต็มโจทย์อยู่
เออพวกเคยเลี้ยงหันก็มาโจดหมูลุงเนียงนั่นอีกจักหน่อยลุงเนียงนี่เราก็บ๊ายบายไปพุ่นแล้ว
ไปไส
อันมีหญ้าเนี่ยเราก็ลิดเข้ามูลทันแล้วเรา ปลาไม้ปลาหยังหลอนปลาแนวหลอนมา แต่มันก็มีแหล้วว่ามันมีเป็นยำๆยำแล้วก็ จักยามใดมันสิ
บ่ว่า
คันบ่ว่าโดนเติบเด้อมันจั่งสิปลงว่า เอาแม่นั่นไอ้อีตุ่มมันเอาไปของมันเลยติ
เอาไปแล้ว
มันเอาไปไว้พุ่นเลยแม่นบ่
เอาไปแล้วตอนน้ำท่วม
โอ้มันแยกออกไปเลย
อืมบอกให้มันเอาเปล่าเอาไปเพราะมันซนกันหลายแล้วคือว่าได้แยกคอกซนกันแล้วก็บ่พอได้แยกคอก ได้แยกคอกว่าเอามานอนนอก
โอ้ยคันแบ่งคันแบ่งให้แล้วก็ออกไปไผมันไปโลดให้มันเบาบางไปเนี่ย
ตอนนั้นครับ
อย่าให้มันหนักอยู่แต่บ่อนเดียวหลาย ไปเลี้ยงช่วยกันไป
อืมเขาก็ไปเลี้ยงเขาก็ซื้อมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งท้องมันใหญ่แล้วไอ้นั่นไปอยู่พุ่นที่ทาง กิน
มันก็สิใหญ่ตัวเบิ่งแต่แม่นี่มันก็
อ๋อถึงเจย
ไอ้เมือกออกดูๆไอ้
ไอ้
นี่แม่ซึ่ง
เออ
ไล่เลี่ยกัน
แม่น
เมือกมันออกดูไอ้งัว
ได้หมู่แล้วน่าจะอยู่
แต่มันสิหลังกันเป็นเดือนพู้นแหล้วงัวนี่ แล้วมันซึ่งก่อนกันเป็นเดือนเนาะ
อืมท้องใหญ่เองเป่งแล้วทางพุ่นทางเจยว่าถึงเจยนะครับเนาะ นี่
โอ้ยแม่ นี่แม่งัว แม่ที่แม่มันตายนี่บ่นึกว่าฝันว่ามันสิเป็นนำหมู่เดะมันยังคืนมานี่
จังว่า มันเลือดสูงไหม
โอ้ยตาย
พวกผสมหลอดไหมนั่นก็ผสมหลอดได้นั่น
เออ งัวจะได้จั่งใด
นั่นไหนผสมหลอดนั่น
บ่สมเลี้ยงเกือกกันอยู่ อันนี้จะยัง
ก็บ่เป็นเด้เนาะ
อืม
ปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วครับเลี้ยงนำกันกับพ่อทรายบ่บ่ติดครับบ่มีเลยมีอยู่สามตัวตุ่มน้อยๆกับแมวขาวนี่บุญโฮมเป็นอยู่ตุ่มหนึ่ง นอกนั้นก็บ่มีนอกนั้นก็มีอ๋อมีตาดำ
มันเป็นนำภูมิต้านทานของมันคือ
แม่นตาดำก็เป็นครับนะ
ภูมิต้านทานมันบ่แรงมันก็เลย เป็นเลย
แม่น ขนาดอยู่ในคอกคันจะพูดถึงว่าเนาะเอาว่าติดเชื้อมันก็
มันเรื่องเขาเลี้ยงงัวมา
ก็บ่เป็น
งัวมาขังจน
อืมแม่นครับถูก งัวขังโดน
จอยมันก็จอยงัวมันก็ผอมเนี่ยก็แม่นเลยแหละโลก เจ๊ก็บ่อยู่
หมูหันก็บ่มีเนาะห้ำก็บ่ได้เนาะเลี้ยงหมูหลายเนาะ บ่ได้บำรุงครับ
นี่เด้
มันก็บ่ได้เสริมหยังเลยมีแต่หญ้าบัดนี้จักหญ้าอิหยังแหน่บัดนี้ <laughs> ไปเกี่ยวมาทุกทีบทั้งทุ่งใหญ่ทุ่งหยัง โอ้กลายเป็นภูมิรถครับภูมิรถขึ้นเลยครับคือว่านะครับ งัวน้อยหลงแม่ของ อันตัวคล้องๆนั่นครับนั่นเป็นของแม่น้อมนะครับนั่น แม่น้อมแล้วก็พ่อพันธุ์ครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นของพ่อพันธุ์อีกตัว แต่พ่อสั่งของทอมเมดอนแม่ดอนมันมีตัวหน่อยนะเป็นพ่อพันธุ์ครับ เบิ่งเพิ่นสิไปบ่ลองปล่อยๆเบิ่งก่อน นี่ครับถ้ามีหมู่แล้วบ่น่าจะไปมั้งครับไปก็ไปลาดไว้ อ่าคลิปนี้พอกันซ้ำนี้ครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมผมครับสวัสดีครับ